เออ
ยัง
เบิดงานเกี่ยวมันบอกมาหาญาติงานคนน่ะ <laughs> เบิดมานั่น
โอ้ยกะ อันพวกไหนดอกมันมาเกี่ยวจองไว้ไหม
คือบางอาจจะเอ้ยมาขี้เดียดว่าไปกินขี้ผู้อื่นน่ะเออ
เออ
เลือกได้ไหมสิกินนั่นก็ได้
มันเลยงึดหลายเนาะ
หากินเดียนลูกศิษย์โอ้ยอาจารย์ มันไม่ศักดิ์ศรีเลย
โอ้ยก็โทรบอกอยู่ว่าแต่มาถ่ายคลิปประมาเนาะ
โอ้บ่ฮู้คันฮู้นี่ สิไปถ่ายเบิ่งสิเอ้ยคือสิได้แสนวิวว่ะ
ดังกระเจิงเลย
อืม เขามาเกี่ยวจองไว้บ่ได้ยังง่ายรถมาเกี่ยวอยู่
เออ
มีความสุขพี่น้องมีความสุข
เออเบิดยัง
เบิดแล้ว
เว้ย
เหลืออีก สิบไร่
ปล่อยปล่อยเพิ่งนั่นปล่อย
นี่ยายนี่เหลือผู้เดียวแม่เหลือสิบไร่บ่เกี่ยวมันมืดแล้ว
เออ
หาโมงแรงแม่เราขี่รถกระบะเลยเราบ่เกี่ยวเราบ่มันสิมืด
เออ
ก็ว่า
รถ
ขี่ไล่ให้ลงจากอุ้มก็ได้ดอกแม่นบ่
รถบ่ได้อยู่นำกันบ่ เออบ่รถบ่ได้อยู่นำกันบ่
บ่
นั่น
ข่อยมาอยู่หน้าพญาเที่ยงนี่
ฮะ
หน้าพญาเที่ยง
โอ้ยมันติดหน้าไปเที่ยงนะ
เออมันเหลือเราเจ้าเดียวนี่เราบ่เกี่ยว
อืม
เราว่ามันมืด หาโมงแรงแม่
ใต้ปะยางบ่
ฮะ
ใต้ปะยางนั่นบ่
บ่บ่ตรงฝากฝากหน้าพญาเที่ยงมาแหม ตรงขามนี่แหม
แน่กับมันนั่นนี่สีไรมันเกี่ยวยังแต่น่ะ
อยู่ไส
โอ้ได้ปะเดี๋ยว ไปอยู่โรงวัดแม่
บ่มีเด้อล่ะ วัดใดข่อยบ่ได้ไป วัดอีหยัง
แม่ เออเนาะอยู่คนละฝั่งเนาะบ่ผิด
โอ้ย
เออ โอ้ยมันจะได้จังไปหาจองงานตัวจิบตัวเดียนไว้ว่าซั่น
อืม
กูละน้ำเจ็บให้กูละยากหลาย
โอ้ยมันสะใจโอ้ยเสียดายเว้ย
<laughs>
<laughs> เฮ็ดคลิปด่าจังเลยนะโอ้ย
เออ
ทำนี่ก็เอานะ
เออ
เลี้ยเลี้ยเลี้ยของปลาสุยนะแกไปเล่าแน่น่ะสามเหลี่ยมน่ะ
เออมาตะบอกนะบอกเราเลยมื้ออื่นน่ะ
เออ
แล้วเตือนมาถ่ายคลิปพร้อม
อืม แล้วสิแบ่งงานให้เนี่ยไม่หยาดงานเฮาว่าเสียอารมณ์หรอว่าแบ่งให้ดอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดท่ากันได้หรอก
ข่อยกำลังสิขึ้นเต้นเลยว่าไปเก็บให้หมอตูมเนี่ยเราสิด่าว่าซั่นเฮ้อ ไปไหนพี่ไอ้แล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเฮ้อ โอ้ย
เออตีจอลักกินรถบ้านเอาไอ้ห่านี่มันบ่มาถ่ายคลิปมากกว่า
อืม อืม
ให้ไอ้ผู้ดังดำครับติดเขาดีอีก มันเป็นแปดกระสอบเลยนะแต่มันมันลงมามันพอดีนี่ว่า
อืม
โอ้ยกินก็กินโพน้ำก็ได้กินเอาจนนั้นเต็มท้องแม่ว่า
อาจารย์ปูนะ
เอา เออผู้ดำนะ
เออ
อะไรแกครับนะ
อืม
ว่ามันเลี้ยวหวนเอายากแกว่า
อืม หมอาจก็อยากขับแต่คันใหม่เด้อนี่แต่ว่าบ่เลี้ยงเคียงเขามอนก็ขึ้นวะเพิ่นว่ามึงบ่เลี้ยงเครื่องเลี้ยงเคียงเอาบ่ทันเด้เฮ็ดจังได๋เขาวะ
<coughs> เอาจุด เออ เออกันแล้วมันต้องลิงให้มันในรอบมันเนี่ยจะน้อยเนาะ
อืม ความร้อนมันดันลอยลอยอย่างเดียวเนาะ
โอ้ เห็นว่ารถกูขี่ก็ตือก็ถึงแค่เจ็ดสิบแปดสิบเงอ
โอ้ยรถเหยียบเขานะบ่แม่นรถเกี่ยวเขา
<laughs>
รถหยาดงาน บ่แม่นรถเกี่ยวเขา
เออ
รถหากินเดียนเขา
ผมบอกแล้วมึงจะถ่ายคลิปมาก็ญาติงานไม่เห็นบอกมึงว่า
แกค่ายากอยู่ดีแกเล่นหน้าเล่นหลังผู้เดียว
มันดีแล้วลุงนั่นหาเก็บของไว้ของตาช่วยตายังไม่ลงไว้ก็เก็บไปเบิดล่ะ เออ
หากินซ้ำนี่ระดับอาจารย์โอ้ย
<laughs> โอ้หาเก็บงานไหนดีแล้ว
อืม
เออ
สิได้ไปล้างรถให้ตัวนี้ ค่าเก็บงานให้
ฮะ เออ เดี๋ยวเมื่อติดตามป๋าตุยก็แล้วเก็บเขาแล้วนี่
เออ เฝ้าให้เราตากให้เบิดสิได้มีหมองล้างรถอยู่ซะแล้วนะ
เออ
เกี่ยวแล้วก็สิล้างรถเลยบ่บ่ลุงเอาไปก็ได้ลุง ข่อยสิเฮ็ดคลิปข่อยสิเฮ็ดคลิป
เออ
ข่อยจะเอาสี่ขั้นเกี่ยวหน้าเล่านะแล้วก็เฮ็ดคลิปแล้วก็ล้างนะ
เออกับ เออแบบว่าเราจะบอกเราจะบอกควันนำหัวบอก
เป็นหยัง
เมื่อกี้แจ้งแล้วมึงลงเมียมึงหลายแต่ถือว่า
เสียวรถซับเปลือลงน้ำนะสี่ขั้นเลยนะลง เกี่ยวน้ำกันเลยนะพูดละรอบก็ยังดีนะ
เออ
ไม่สิด่าคอ <laughs> หัวเขาก็ล้างตู้จกให้เราบนทุกขั้นเลยเนาะแม่นบ่ล่ะ
หัก เออหักเอามึงหักเอา
อืม
เออ กันไม่กันเก่าอยู่
มากินซ้ำเดียนคนปานนั้นนะ บ่เบี้ยเราอยู่ไส
บางเบี้ยก็ไปเก็บอันเขาดินนั่นแหละ
อ้าวน้องเฮือล่ะเบิดแล้วบ่ลุง
เบิดแล้ว
ผู้ใดไปลอยเอา
บักแหล่ดิ
นะเขาไม่ใช่ดีนะ
เออ เออ
ไปถามเกี่ยวหน้าเหลี่ยบ่วะ
ว่าจะแล้ว
อืมแกสิเกี่ยวบ่วะ
หน้าเสียหน่อยดิเป็นอะไรมาที่รอมัวรอได้บักแหล่จนกรอบ
บักเลย เอ้า บักเลย บักทำมันเหลือมา
เออ
หานี่นะ
ว่าจะไม่มาหาสู
เอ้ยหาญาติงานคนทำหนึ่ง
ว่าจะมาหาสูแล้วงันนี่
อืม
เอาเจ้าให้
มาท่านเลยบ่
เจ้าให้ผู้ใดขับมา
บักตุ้ย
อบตที่แล้วว่าหันยากหนังสองสามผู้อบต
ผู้ใด
ก็แล้วไงก็แล้วเด้อ
สิเลี้ยววะ จักไหล
เจ้านั่นกับแปดไร เจ้าเกี่ยวอยู่นั่นสามฟังนั่นนี่จักไร ก็ไรกันอยู่
เออ เพิ่นว่าอีสอมันเกือบลงไปทายกูเพิ่นว่า
ผู้ใด
กูไปหยาดงานมึงเพิ่นว่า
ผู้ใด
ลุงเหลา
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
งานหมอตูม
แกไปเกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยวเรียบร้อยไว้แล้วกูติดเขาดีบอกกูอยากอายคนบักคักเลยเพิ่นว่า
อืม
อีสอมันเรียนกายกูมันเกือบมาถ่ายคลิปกู เจ้ารถที่ใส่พุ่นเหรอ
ไปหาหน่อยก่อนเอาไฟไปหน่อยก่อน
เกี่ยวแล้วบ่ของเจ้าอยู่
เดี๋ยวกูไปเบิ่งมึงหน่อยก่อนมึงจะไปใส่นี่ ไปเอามอไซค์ก่อน มึงอยู่เป็นหมู่ตัวอย่าเข้านะ ไปนะครับเหลืออีกสองคันคันหนึ่งจอดแล้ว ไปกิน
มึงมึงไปหาอบตเลยเด้อกูสิไปหาหมู
เออมันเกี่ยวอยู่หันหลังมาแล้ว
ถ้าถ้าบอกตุ้ยจอดรถก่อน
เออ มึงหามันไปเอามอประตูมันมันนั่น
เป็นเยอะเย้ยเป็นถือใจของเรา
อย่าง
เป็นบางอาจแย่งงาน เข้าไปเกี่ยวจองไว้ยังไปไปร้อยลัดเอาเขาอยู่ถือใจเพิ่นเนี่ย เอากูโทษขออนุญาตมึงอะได้ละเพิ่นว่า
โทรมาบ่ได้รับนะ
มึงมารับสายเองเพิ่นว่ากูบอกมึงแล้วเพิ่นว่า มาแล้วเมื่อแล้วครับพาอย่างงานลูกศิษย์ครับ
เขาจะหัวกูได้เปิดเติมน้ำมันวะ
เออ
ถ้าทีไม่ไปเอาอันนี้ออกแล้วปิดฟ้าไว้ก็หาฟ้าก็ไปเห็นเลย ฟ้าตัวนี้ก็เอามาจากปั๊ม เอสโซเด้นี่ลักเข้ามายืมเข้ามา เขาทางน้ำมันที่เขาใส่อันน้ำมันเสียไหม
อืม
เขาล้าง ก็เป็นลักฟ้าเข้ามา
เอาไปหลักเขามาผู้นึงถ่ายคลิปนี้ไปสารภาพพี่น้อง
เอาคนซื้อเนาะ
อืม เนี่ยว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง
กับว่าเติมเดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วเสียไปส่งคืนมาสินี่มันหามาเห็นเด่น
ว่าในใจ
สองอันละนี่ โอ้ยน้ำมันยังเต็มเต็มถัง
พูดผู้โหเจ้าของหน้าพี่น้องก็ได้ แล้วว่าหาโมงแรงว่าคำยานห้องเกี่ยวหนีกับบ้านอาหลาดเลย หนีก็หนีคือกันละเว้ย
เอาบ่ได้ว่า
อืม
ว่าเออล่ะมืดแล้วจะได้ห้องเกี่ยวทำคำบ่
แล้วหนีก่อนเลยเราบ่ได้ว่าน้ำเฮาเลย
หนีก็หนีเฮาก็หนีตัวสิไปถ่าอยากเกี่ยวบ่นั่นบ่
เฮาก็หนีกันแล้ว อืม
แล้วเจ้าเดียวนั่นเฮ้ย
เจ้าเดียวโดดๆครับ
มันจะย่างไกลๆอยู่เลิกน้ำหน้าติดทางเพราะว่าใคร
หน้าตาบอด
น้ำบ่มีทาง
หน้ามีทางครับแต่ว่ารถเขาบ่ได้ครับต้องเหยียบหน้าผู้อื่นเข้าไปครับ
ผมอยู่คาดดิ
บ้านยุค่าครับ บ้านนี้ได้ซื้อใหม่แล้วครับบ้านยุค่า เอาสบายดีครับพอๆกัน